สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการใช้ประโยชน์จากขวด นี่นะครับเพื่อนๆดูอะไรครับ ขวดยาสระผมที่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้ประโยชน์จากขวดยาสระผมที่หมดแล้ว ตามไปดูกันเลยครับ ขวดยาสระผมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดเล็กหรือขวดใหญ่นะครับ เราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์เมื่อยาสระผมหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการล้างกันก่อนนะครับ ล้างเอาคราบต่างๆ หรือว่ายาสระผมที่อยู่ หรือว่าหลงเหลืออยู่ในขวดนี้ออกก่อนนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะนำขวดยาสระผมที่หมดแล้วนะครับ หรือว่าเราจะไม่ใช้แล้วนะครับ เราจะต้องมาทำการล้างก่อนนะครับ เพื่อเราจะนำไปใช้ใหม่นะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ในครัวเรือนของเราได้นะครับ เราจะมาทำการล้างนะครับ เนี่ยผมจุ่มไว้หลายขวดแล้วครับเพื่อนๆ ล้างเพื่ออะไรครับ ล้างเพื่อให้เศษยาสระผม หรือเศษของครีมนวดผมนะครับ ออกให้หมด เพราะว่าเราจะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ เมื่อเราล้างหมดเรียบร้อยแล้ว เราจะมาคว่ำลงแบบนี้นะครับ ในตะกร้าที่มีรูแบบนี้นะครับ เพื่อให้น้ำไหลออกไปได้ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องตั้งรวมกันจะได้ตั้งได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ดูนะครับ เราจะคว่ำไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้น้ำไหลออกไปได้นะครับ แล้วก็ฝาจุก ฝาจุกนะครับเพื่อนๆ ล้างสะอาดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ ฉีดออกมาเพื่อไล่เศษยาสระผมออกให้หมดนะครับ ดูนะครับ ฉีดปั๊มออกมาให้หมด อย่าให้เหลือฟองนะครับ ดูนะครับ หลังจากเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานำไปตากแดดนะครับ ตากให้พอแห้งนะครับ เดี๋ยวตามไปดูวิธีการใช้ประโยชน์จากขวดยาสระผมเก่า เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในครัวเรือนของเราตามไปดูกันอีกทีครับ ในวันนี้อุปกรณ์จะเยอะแยะมากมายหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราจะให้รู้ประโยชน์ของขวดยาสระผมนี้นะครับว่าใช้ประโยชน์ได้มากมายขนาดไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับผมจะใส่ช้อนให้ดูก่อนนะครับเพื่อนๆดูนะครับช้อนยาวแค่ไหนเรามาวัดเลยครับ แล้วเราก็ทำการเอาปากกาติ๊กไว้ครับเพื่อนๆติ๊กไว้ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะมาทำการผ่ากันเลยครับเพื่อนๆผ่าหรือตัดนั่นนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว1ขวดครับ และหลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ช้อนไปเลยครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ สวยงามไหมครับและใช้การได้เป็นอย่างดี และอย่างที่สองนี้นะครับเราจะมาทำการใส่มีดนะครับหรือว่าเอามาเก็บมีดไว้นะครับเราจะมาทำการวัดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะครับ เราจะต้องมาทำการวัดโดยใช้ปากกาขีดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ ถอดฝาออกครับเก็บไว้ แล้วทำการตัดครับ ง่ายไหมครับเพื่อนง่ายมากเลยแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้มากมายเช่นกัน แล้วหลังจากนั้นนะครับเราเอามีดเสียบลงไปแค่นี้ครับเพื่อนๆเนี่ย ใช้การได้เหมือนเดิมและสวยงามอีกต่างหากดูนะครับไม่ต้องไปวางมีดให้ละเกะละกะ หลังจากนั้นอีกนะครับเราจะมาทำการใส่หลอดสวยๆแบบนี้ครับ เราก็จะใช้มีดตัดเหมือนกันครับ เดี๋ยวดูนะครับเพื่อนเราจะต้องมาวัดกันก่อนนะครับ แล้วก็นำปากกามาขีดครับ เมื่อขีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการตัดเหมือนเดิม ตัดเข้าไปครับ ดูนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการใส่หลอดไปเลยครับหลอดสวยๆ อยู่ในนี้หมดแล้วครับเป็นไงครับสวยงามไหมครับ หลังจากนั้นยังไม่พออีกครับเพื่อนๆ ดูกันนะครับ นี่คือ อะไรครับแอลกอฮอล์ที่สำหรับตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับโควิด -19 เราต้องใช้นะครับมาเป็นขวดแบบนี้เราจะใช้ยังไงเทยังไงเทก็หกนะครับเลอะเทอะเรามาใช้นี่นะครับ ขวด ยาสระผมนี่นะครับ โดยเราจะใช้กรวยกรอกนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่หกเสียหายกรอกลงไปเลยครับเพื่อนๆ นะครับ หลังจากเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนเราก็ทำการปิดฝาครับ เดี๋ยวเรามาทำการบีบดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับดูนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมบีบให้ดูเป็นไงครับนี่ เช็ดมือได้สะอาด โควิดไม่มาหาเราแน่นอนครับแล้วเราก็ไปตั้งไว้ตามที่ต่างๆที่เหมาะสมสำหรับในการ ล้างมือหรือว่าเช็ดมือให้ห่างไกลจากโควิด -19 นะครับ ยังไม่หมดอีกครับเพื่อนๆยังใช้ได้อีกเยอะ นี่นะครับเพื่อนเราจะมาเก็บ ดูนะครับน้ำยาซักผ้านุ่มกันครับ ดูนะครับเราก็จะมาตัดกันเพื่อนๆดูนะครับ ตัดเฉียงๆนิดหน่อย ตัดไปเลยครับ ตัดเสร็จเรามาเปิดฝาครับเพื่อนๆนี่ เปิดฝาเสร็จ กรวยอีกเช่นเดิมครับเพื่อไม่ให้หกและเสียหายเราก็ใช้กรวยในการกรอกน้ำยาปรับผ้านุ่มเราลงไปในขวดอีกครับ เทใส่ไปเลยครับ เทให้หมดจนหยดสุดท้ายเลยครับลูดครับลูดลูด ลูดครับเพื่อความเสียดายครับ ดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้น เราก็จะทำการปิดฝาครับ เราจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มแค่ไหนนะครับเราก็บีบแค่นั้นครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูครับ เป็นไงออกมาแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเราจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสำหรับปรับผ้านุ่มเราแค่ไหนเราก็ใช้แค่นั้นครับ เป็นไงครับประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อนๆนี่เก็บช้อนเก็บมีดเก็บหลอด เก็บ แอลกอฮอล์นะครับสำหรับฆ่าโควิดแล้วก็เก็บน้ำยาซักผ้านุ่มนะครับส่วนที่เหลือนะครับกระป๋องที่เหลือนี้เพื่อนๆจะไปใส่น้ำยาล้างจานหรือจะไปใส่น้ำยาซักผ้าอะไรต่างๆก็นำไปใส่ได้นะครับและคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็นำไปใช้ในบ้านของเพื่อนๆได้นะครับและคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังต่อไปนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม